สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ <laughs> อาหารมื้อเย็นอีกแล้ว อาหารก่อนนอน เช่นเคย ต้มหัวหมูนี่ ต้มหัวหมู อาหารอ้วนอ้วน กินแล้วอ้วน พร้อมกับน้ำจิ้มสามรส ปลาเกลือน้อยนี่ มาให้ FC ได้รับชมเนาะวันนี้มากิน หัวหมูจิ้มน้ำจิ้มสามรสอีกเช่นเคยเนาะก่อนนอน เมนูก่อนนอน อาหารกินแล้วอ้วนเนี่ยของมันๆขอขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้กับลุงนันนะครับเอาละครับ ยังไงก่อนชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนันด้วยนะครับ เอามาทานหัวหมู จิ้มน้ำจิ้มกับลุงนันได้เลยนะครับ มา นี่หัวหมู นี่แผ่นใหญ่ๆกินจวบๆเนาะกินจวบๆอุ้ยหก <laughs> อร่อยไม่มีที่ติ จวดกินง่ายๆอ่ะทานด้วยกันนะครับทานด้วยกันอะไรจะขนาดนั้นมาหาลิ้นก่อน ลิ้นหมูลิ้นหมูจวดอร่อยจากเกลือตัวน้อยเป็นตาแซ่บหลายๆ จวดจวดลิ้นหมู ลิ้นหมู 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 เนี่ย อื้อหือ ชิ้นใหญ่ๆ จวดจวดจวด อื้อหือ โทนอยากกิน กินได้ไหมโทนเลย โทนนะ กินแล้ว กินแล้ว เนี่ย หั่นชิ้นใหญ่ๆ แซ่บ บอล เอาอะไร กินปลาอ่ะ หัวหมูกินไม่ได้ กินปลา โดนนะ เนี่ย จวด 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 อร่อย กินมันๆ เนื้อไหล กิน เนื้อไม่ค่อยขาด อร่อย อร่อย สนไหม อย่ายุ่ง อย่า ขออนุญาตไปเอาน้ำกินก่อน กินน้ำก่อน อร่อยก็อร่อย แซ่บก็แซ่บ เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะครับ มากินกันต่อ ต่อเลย จวบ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  ข้าวหมดไปชามแล้ว สุดยอด กิน เอาละครับ คลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนันนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ